โซเชียลมีเดียเมื่อกี้พิมพ์ก็เพิ่งได้บอกไปเนาะอันนี้ก็มี Facebook โซเชียลมีเดียจริงๆก็มีทางPinterest ด้วยนะ Twitter ต่างๆ YouTube อันนี้ทุกอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียก็คือสามารถขายได้หมดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยเป็น product ที่พิมพ์น่าจะมีตัวอย่างอยู่ในเว็บไซต์ของพิมพ์เนาะเดี๋ยวจะหาตัวอย่างให้ ฟิตเนสหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตนะคะเซต template นะคะ200 template บางคนบอก200 template นี่หมายความว่ายังไงหมายความว่าทั้งหมดนี้200หรือเปล่าเปล่าค่ะ100เป็น Instagram Post อีก100เป็น Instagram Story หรือว่าอีก100เป็นFacebook Post Post เนี่ยเหมือนกันหมดแต่แค่ resize พอ resize ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น มันก็จากไซส์ที่เป็น 1080 ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งแต่ว่าลักษณะการดีไซน์ยังเหมือนเดิม นะคะ อันนี้บางคนอาจจะยังไม่ get นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่เคยออกแบบก็อาจจะยังไม่เข้าใจที่พิมพ์อธิบายเนาะยกตัวอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยมีทั้งหมดพิมพ์ออกแบบตัวนี้มาทั้งหมด100ไซส์1080 ก็คือไซส์ของ Instagram Instagram ตัวนี้สามารถไปโพสต์ใน Facebook ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าไซส์ original เนี่ยจะเป็นของ Instagram แล้วพิมพ์อยาก resize ตัวเนี้ยให้ได้พิมพ์ผลิตตัวนี้ออกมาเป็นไซส์Instagram Post ทั้งหมด100แบบ100แบบด้วยกันก็จะแยกไปตาม keyword หลักๆนะคะของการออกแบบ ตัว Instagram Template เนาะ พอได้ออกมาเป็นธีมนี้คอนเซปต์ของworkout นะคะพิมพ์อยากได้ให้มันเป็นไซส์ที่เป็นแบบInstagram พิมพ์ก็ resize จากไซส์ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยให้ resize เป็น แนวตั้งแบบนี้นะคะแล้วอาจจะไปปรับนิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยข้อมูลหรือว่ารูปภาพเนี่ยอาจจะเหมือนกันแต่ว่าเราก็ประหยัดเวลาในส่วนที่เราไม่ต้องใส่ไอเดียอะไรเพิ่มเติมแค่ resize แล้วก็ไปปรับการจัดวางนิดนึงให้มันดูสวยแค่นั้นเองนะอันนี้ก็กลายเป็น200แหละตามคอนเซ็ปต์ประมาณนี้หรือว่า จะเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมแนวนอนของ Facebook อันนี้ก็จะเป็น200แล้วเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคไอเดียง่ายๆสำหรับการขายยังไงให้ดูว่ามีหลายไอเดียแต่จริงๆเปล่ามันมีหลายไซส์นั่นเองนะคะก็จาก Facebook เป็น Instagram ก็กลายเป็น2แพลตฟอร์มใช่ไหมแพลตฟอร์มละ100รวมกันเป็น200นะคะแต่ว่าไอเดียมีแค่100ไอเดียประมาณนี้แต่ว่าไอเดียมันก็จะสลับกันไปนะมันไม่ได้แบบ มันจะมีคอนเซปต์หลักๆนะถ้าใครเคยเห็นจะมีหลักคอนเซปต์หลักๆเช่น sale โปรโมชั่น engagement นะคะทำโพสต์เกี่ยวกับเซลล์ทำโพสต์เกี่ยวกับ engagement ทำโพสต์เกี่ยวกับ trick ต่างๆนะคะทำโพสต์เกี่ยวกับ วันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเซตหมวดหมู่แล้วก็เอามารวมกันเขาสามารถเอาไปโพสต์แล้วก็ใช้งานได้ทั้งเดือนอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อไป